การเตรียมความพร้อมและเปิดเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านนางแลใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 โรงเรียนบ้านนางแลใน ได้เปิดเตรียมความพร้อม ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 12 พฤษภาคม 2565 โดยผู้บริหารได้ประชุมครูเพื่อทำความเข้าใจแนวทางการปฏิบัติในวันเปิดเรียน รวมถึงนักศึกษาฝึกประสบการณ์ได้มาช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน อาคารสถานที่ ให้สะอาดและพร้อมสำหรับการเปิดเรียนวันแรก ในวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 โรงเรียนได้ทำการประเมินตนเองก่อนเปิดภาคเรียนผ่านระบบไทยสต็อปโควิดพลัส และมีผลการประเมินผ่านมาตรฐาน วันเปิดเรียนวันแรก ทางโรงเรียนได้จัดให้มีครูเวรและนักศึกษาฝึกประสบการณ์ คอยต้อนรับนักเรียนและผู้ปกครอง มีการตรวจคัดกรองเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา ในสถานการณ์โควิด-19
สวัสดีครับ
ครับครับ
เนื่องจาก เป็นวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะครับ ของโรงเรียนบ้านนางแลใน นะครับ ก็อยากจะสอบถามว่า ผู้ปกครองมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ การเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา แล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ที่ป้องกันโรคโควิด-19 ครับ
ครับก็ลุงมาส่งนักเรียนมาส่ง หลานก็หันทางโรงเรียนก็ ตรวจอุณหภูมิ ตรวจอุณหภูมิแล้วก็ใส่ หน้ากากคือละออนเนาะ ก็หันทางโรงเรียนนี่หันที่นะครับที่ป้องกันของโควิดเนาะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกเนาะในการเปิดเทอม เรามีการเตรียมความพร้อมในเรื่อง เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ย ตั้งแต่ เข้าโรงเรียนมาเลย
หนูคิดว่าดีมากเลยค่ะ คุณครูวัดอุณหภูมิใส่เจลแอลกอฮอล์แล้วก็ให้ใส่แมส ตลอดเวลายกเว้นตอนรับประทานอาหารแล้วก็ดื่มน้ำค่ะ แล้วก็ตอนเข้าแถวให้เว้นระยะห่างด้วยค่ะ
อืม
พอแยกแถวนะคะ ขึ้นห้องชั้นเรียนก็กดเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าห้องเรียนแล้ว ก็พอคาบเรียนแล้วก็ทำความสะอาดโต๊ะด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ
ผู้บริหารได้มาพบปะและให้โอวาทแก่นักเรียน ครู และนักศึกษาฝึกประสบการณ์ ก็ได้มาพบปะพูดคุยและทำความเข้าใจต่างๆ นักเรียนมีความสนใจและกระตือรือร้น และมีความสุขที่ได้มาพบปะเพื่อนๆ และได้ร่วมกันทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ เมื่อถึงเวลาเรียนก็ได้มีการจัดการเรียนการสอนตามตารางสอน ครูได้เข้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบและตั้งใจเป็นอย่างดี เหตุการณ์อื่นๆ วันนี้ทางผู้บริหาร ครู และนักศึกษาฝึกประสบการณ์ ได้ทำการไหว้พระพุทธวิโมกข์ ซึ่งเป็นพระประจำโรงเรียน และทำการบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านนางแลใน